อย่าชะล่าใจ
นี่นะครับ แม่เล็กพูดไว้วันที่เท่าไหร่นะแม่เล็กวันนี้
วันนี้วันที่ เอ่อ
ยี่สิบ ยี่ห้า
ยี่สิบหกวันวันนี้วันที่ยี่สิบหก
ยี่หก แม่เล็กพูดไว้ที่ยี่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กรกฎาคม หกสิบเจ็ดค่ะ
ฟังไว้นะครับว่าอีกกี่ปี ครับ
ว่าไม่ช้า เดี๋ยวนี้เขากำลังเรียกเรียก เรียกมาเพื่อนเพื่อนฝูงของ ของเอ่อของพวกอิสลามก็กำลังเรียกร้องพรรคพวกเขา
ครับ
มารวมกลุ่มกันเพื่อจะมาสู้กับฝ่ายตรงกันข้ามแต่ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเขายังไม่รู้นะว่ามีประเทศหนึ่ง ที่เขาสร้างปรปรมาณูฉบับพกพา มีกำลังแรงเป็นร้อยเท่าของของที่มันหนัก หนักเป็นเป็นตันๆยังยังมีฤทธิ์ต่ำกว่าไอ้พกพาเนี่ยใส่กระเป๋าพกไปไหนก็ได้คุณ
ครับ
เหมือนใส่เป้หลังก็ได้มันเหวี่ยงเข้าไปเนี่ยเขาบอก อย่างเหวี่ยงเข้าประเทศอังกฤษนะประเทศอังกฤษลาบเลยลาบเป็นหน้ากลอง ผู้จะแพ้สงครามคราวนี้เขาบอกว่า ฝรั่งเศสอังกฤษแล้วอะไรเยอรมันเหรอ ก็จะแพ้สงครามนะคะเที่ยวนี้นะ บางประเทศหลวงหลวงพ่อท่านบอกว่า พระอาจารย์ท่านบอกว่า จะหายไปทั้งมนุษย์และแผ่นดิน แต่ประเทศไทยนี่จะเหลืออย่างสวยงาม จะไม่กระทบกระเทือนแต่ก็จะมีตายด้วยแกนโลกหัก
ครับผม
แต่หลวงปู่หลวงปู่ท่านบอกว่า คนมีชีวิตอยู่ ก็จะเห็นเงินล้านประเทศไทยจะร่ำรวยต่อไป ให้เชื่อนะทั้งทั้งดีและทั้งไม่ดีแต่ว่าเขาเกิดสงครามปรมาณูปรมาณูจะไม่เข้ามาประเทศไทย เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นคนดีทำมิตรไว้กับทุกๆประเทศทั่วโลกเป็นเพื่อนกัน ฉะนั้นเขาจะไม่ทำร้ายเรา
นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะได้ยาดีจากแม่เล็กนะครับผมอยากจะมีอายุยืน
ค่ะ ค่ะ
ใกล้เคียงแม่เล็กพอ <laughs> ขอบคุณครับ อ่าแม่เล็ก
ไม่จะอยู่
ให้ให้ให้พรกับคนดูทางช่องผมหน่อย
ค่ะ
อ่า
ให้ทุกๆท่านนะคะมีสตินะคะ มีสติมีปัญญานะคะว่า เราอย่าไปเชื่อพวกที่ยังไม่หลุดพ้นพวกหลุดพ้นแล้วผู้หลุดพ้นแล้วก็คือพระ พระต้องใครเลือกนะคะ ต้องเป็นพระอรหันต์นะคะที่ท่านพระสุปฏิปันโนพระโพธิสัตว์อย่างนี้ค่ะที่ท่านมีชื่อเสียงนะคะ ท่านจะไม่พูดมากท่านจะไม่ขี้คุยแต่ท่านจะบอกความจริง ให้พยายามฟัง ถ้าหากถ้าหากไม่จริงแล้วท่านจะไปเก็บเสื้อผ้าเอาไว้เป็นหมื่นชุดเอาไว้ให้คนหนีตายไปไปขอทานท่านได้ยังไงนะคะท่านบอกคนจะมาแต่แต่เมืองเมืองจันทบุรีนี่ก็น้ำก็จะจมหมด
ครับ
จมหมดภาคกลางไปว่าไม่เหลือเมืองจันทร์นี่เหลือไหมเจ้าคะที่ตรงนั้นไม่เหลือยิ่งกูใกล้ทะเลเท่าไหร่ยิ่งตายเร็ว
ครับ
ท่านบอกแต่ของท่านเนี่ยหลวงปู่โลกอุดรให้ท่านไปอยู่นะคะเป็นเกาะเป็นเกาะหรือเป็นหิน
ครับ
สูงเคิร์ฟเนี่ยสูงสูงต่ำๆแต่มันน้อยเท่านั้นท่านอยู่ในดงผลไม้ อยู่ตำบลเนี่ยนะตำบลตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาวเนี่ย มัน ท่านก็จะท่านก็จะเหลือ ประเทศไทยจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนแผนที่คนไทยก็จะเหลือน้อย
ครับ
เราดูเปอร์เซ็นต์แล้วมันเหลือยี่สิบยี่ยี่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต้นๆน่ะ
ครับ
แล้วใครจะอยู่ในยี่สิบยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีเงินเงินในยมัวจะเอาไปกอดเงินไม่มี เงินกับทองคำไม่มีทองคำมาเก็บเอาไว้ในอนาคตเอามาใช้ได้แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เวลาสงครามมันอาหารต่างหากค่ะ อาหารแข็งๆไอ้ที่เราตากแห้งแล้วอะนะคะมีข้าวตากแห้งมีเส้นเส้น เส้นเส้นที่ตากแห้งแล้วอะนะคะมีของที่เราเอามามา มาแช่น้ำแล้วกินได้นั่นแหละ ต้มมันก็ไม่ได้ไฟมันก็ไม่มีค่ะท่านบอกว่า แก๊สจะไม่มีนะคะพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ส่องแสง
ครับ
ไฟฟ้าก็ไม่มีแก๊สก็ไม่มี
ครับ
เราจะเอาอะไรล่ะฮะ โซลาร์เซลล์ก็ไม่มีพระอาทิตย์แล้วมันก็ไม่ได้ทำงาน เราก็ต้องใช้ไม้ขีดไฟ แล้วก็ไฟแช็กของเราไฟฉายของเรา
ครับ
ให้ให้พยายามเตรียมไปเรื่อยๆอย่างละเล็กละน้อยแล้วก็เตรียมที่จะไปด้วยฮะ
ครับ
นะคนมีสตังค์มีเงินก็รีบกลัวตายก็ให้รีบหนี รีบหาที่อยู่
ให้ให้สูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยเมตร
ถ้า สามร้อยเมตรถ้าเผื่อไม่ ถ้าเผื่อไม่มีก็ปรึกษาแม่ได้นะคะปรึกษาได้ค่ะแต่ไม่ให้อยู่ด้วยนะคะเพราะเราไม่เคยอยู่กับใครในห้องเล็กๆอ่ะ
ครับ ครับผม
เพราะส้วมมันก็อยู่ในนั้นถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องพระอาจารย์บอกทำไมถึงต้องเอาคอนกรีตมาหุ้มท่านบอกมันจะอยู่มันจะจะมันจะมันจะไม่กระดิก จะเกิดอะไรขึ้นมามันก็ไม่กระดิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีพระนั่นไงฮะ ที่พระที่พระป้องกันมหาภัยเนี่ย ป้องกันได้ทั้ง ทั้งไฟ ความร้อนที่จะมาเผาเราความร้อนเท่าดวงอาทิตย์นะฮะ จะมาเผาเราแล้วก็น้ำก็จะมาท่วม ให้เอาสี่สี่องค์ท่านบอกวางสี่ทิศจะพ้นอะไรในครอบครัว
ครับ
นะ
นี่นะครับ ข้อคิดดีๆจากป้าเล็กนะครับ
อ่ะ